Ragnar Beats.
รักคณิตแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกซ่อมเลขแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ การบ้านเลิกลอกแล้วค่ะ อ๋อไม่หรอกค่ะ ไม่คิดหนีเรียนหรอกค่ะ โอ้แก้วตามาเข้าค่ายคณิตกัน ต่างสุขสันต์ปรีเปรมแสนยินดี ได้มาพบพวกพ้องเหมือนน้องพี่ พวกเรานี้เก่งคณิตฝีทุกคน เลิกแล้วค่ะ หนูเลิก ซ่อมเลขแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ การบ้านเลิกลอกแล้วค่ะ อ๋อไม่หรอกค่ะ ไม่คิดหนีเรียนหรอกค่ะ เรียนคณิต ต้องคิดต้องจำต้องท่อง เรียนคณิต ต้องคิดต้องจำต้องท่อง โอ้เพื่อนจ้าเรามาช่วยเหลือกัน คณิตศาสตร์สร้างสรรค์ปัญญาให้ล้ำเลิศ คิดเข้าไปคิดให้หัวระเบิด รีบคิดเธอคนดีอย่ารอรา เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกซ่อมเลขแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ การบ้านเลิกลอกแล้วค่ะ อ๋อไม่หรอกค่ะ ไม่คิดหนีเรียนหรอกค่ะ เรียนคณิต ต้องคิดต้องจำต้องท่อง เรียนคณิต ต้องคิดต้องจำต้องท่อง
ครับผมนาย chalermwong gaentao ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเป็นครูห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์นะครับวันนี้สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกและสอนวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการหาหอรมอโดยวิธีตั้งหารนะครับนักเรียนหอรมอย่อมาจากอะไรครับ หารรวมมานักเรียนร้องเพลงที่คุณครู ให้พวกเราได้ไหมหอรมอได้ไหมครับใครร้องได้ยกมือ เอาหนึ่งเที่ยวเนาะก่อนที่จะ เรียนหนังสือเราเข้าบทเรียนโดยการร้องเพลงหอรมอหนึ่งเพลงเอาใครรับทราบยกมือเอาพร้อมเอาหนึ่งสองสาม ม หารรวมมา เอาเรื่องหน่อยเรื่องที่เอง เอาอีกหนึ่งเที่ยวเร็วขึ้นกว่าเดิม ก็ตาม หารรวมมา ตัวตัวมาหาร เอาอีกหนึ่งเพลงของเราเหมือนกัน หนึ่งและตัวมันนะครับที่มีหนึ่งและตัวมันได้ยังได้ไหม ตัวประกอบมีเอาเป็นตัวประกอบมีสองตัวขึ้นต้นด้วยคำว่า อะไรครับ จำได้ไหม จำนวนเฉพาะอ้าวเป็นจำนวนเฉพาะโอเค หนึ่งสองสาม ทีหนึ่งด้วย อ้าวครับได้เยี่ยมยอดมากนะครับขอให้นักเรียนได้นำเพลงนี้ไปใช้ในบทเรียนนักเรียนจำได้เมื่อจำบทเรียนได้นักเรียนก็สามารถที่จะนำความรู้นั้นมาสู่กระบวนการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับโอเคอ้าววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนหาหอรมอวิธีที่สองนะครับเพราะว่าการหาหอรมอหอรมอย่อมาจาก โอเคอ่าเยี่ยมยอดเอาตบมือตัวเองหน่อย เก่งจริงๆอ่าคุณครูอะไรชื่ออะไรสอนเนี่ย chalermwong gaentao นักเรียนก็เก่งนะครับคุณครูคุณครูสอนไม่ค่อยเก่งหรอกแต่นักเรียนเก่งเนาะ โดยมีอยู่สองวิธีวิธีแรกที่เราเรียนมาแล้วคือวิธีแยก วิธีแรกคือวิธีการแยก ส่วนวิธีที่สองคุณครูจะสอนในวันนี้คือวิธีอะไรครับอ่านดู โดยวิธีการตั้งหารนักเรียนวิธีตั้งหารนี้ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดไม่สลับซับซ้อนนะครับโดยจะเอาจำนวนที่กำหนดให้นะครับที่โจทย์กำหนดให้มาอยู่ในเครื่องหมายหารหารสั้นแล้วก็จัดการหาหอรมอโดยการหาตัวประกอบหรือตัวหารร่วม นะครับที่เป็นจำนวนเฉพาะ เสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะครับไม่ต้องไปแยกมัน หลายครั้งเอาครั้งเดียวโอเคอ่ะนักเรียนพร้อมหรือยัง พร้อมยังครับอ่าพร้อมตบมือหน่อยสามครั้ง เอ้ยยังไม่พร้อมเอาสามทีหนึ่งสองสาม โอเคพร้อมแล้วอ้าวมาเลยครับวิธีทำอ่าคุณครูจะบูรณาการวิธีทำเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็น S O L โอ้ S O L อ่านว่าโซนะครับโซแปลว่าวิธีทำนะครับอาบูรณาการเพื่อเข้าสู่ยุคอาเซียนด้วยดีไหม ดีนะครับเอาสิบแปดจำนวนที่ให้มาคือสิบแปดกับอะไรครับกับห้าสิบสี่ใส่เข้าไปในเครื่องหมายหารสั้น จบอ่าหารสั้นนะครับ แล้วนักเรียนหาจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวหารร่วมไปหารสิบแปดและห้าสิบสี่ได้ลงตัวมีตัวอะไรครับดูสังเกตดูสิบแปดและห้าสิบสี่เป็นจำนวนคู่หรือคี่ คู่จำนวนคู่จำนวนเฉพาะที่หาจำนวนคู่ได้ลงตัวมีตัวเดียวคือเลข เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ สองอ้าวสองคูณจำนวนใดได้สิบแปด สองเก้าเป็นสิบแปดโอเคลงตัวอ่าสองห้าสิบสี่หารห้าก่อนสองอะไรสองอะไรก็เคียงกับห้าไม่ลงตัวเนี่ยสองสองเป็นสี่เศษเท่าไหร่ครับ สองสองเป็นสี่สี่ลบห้าเหลือหนึ่งหนึ่งเป็นเท่าไหร่กับสี่เป็นสิบสี่สองคูณอะไรได้สิบสี่ สองเจ็ดสิบสี่โอเคนะครับ เก้ายังหารได้ไหม ยี่สิบเจ็ดยังหารได้ไหม หารได้แล้วก็หารต่อไปนะครับหาจำนวนเฉพาะที่ไปหารลงตัวครับตัวอะไรครับ เก้าเก้าได้เหรอเก้าเป็นตัวไหมไม่ได้เอาอะไรครับ เก้าและยี่สิบเจ็ดเป็นเลขจำนวนคู่เป็นเลขคู่ไม่สามารถที่จะเอาเลขสองไปหารได้ใช่ไหม
เป็นเลขคี่ค่ะ
อ่าเป็นเลขคี่ต้องเอาเลขอะไรครับสามได้ไหมสามไหนใครว่าสามอ่าถูกต้องครับสามสามคูณอะไรได้เก้า สามคูณสามเก้าใส่สามลงไปสามคูณอะไรได้สองได้เจ็ดได้ยี่สิบเจ็ด สาม สามเก้ายี่สิบเจ็ดอ่ามาดูนะครับสามกับเก้านี้สามารถที่จะหารต่อไปได้ไหม ได้นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายหารสั้นเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับอ่าตัวอะไรครับหารได้ สาม อ่าสาม หนึ่งเป็นสามสามสามเป็นเก้าเหลือเศษหนึ่งกับสามไม่สามารถที่จะหารต่อไปได้แล้วนะครับ อ่าทีนี้หอรมอก็คือ หอรม
หอรมอของ
คือ
แปดและ
อ่าหอรมอ ของ ของอะไรครับ
สิบแปดและห้าสิบเอ็ด
แปด ห้าสิบสี่
โอ้ห้าสิบสี่
คืออะไรครับคือผลคูณของตัวหารทุกจำนวนนะครับเฉพาะผลคูณนั้นเศษไม่เกี่ยวผลคูณคืออะไรครับ คือสองสามสามอ้าวผลคูณของสองคูณสามคูณสามเอาคูณกันสิครับสองคูณสามเป็น สองคูณสามเป็นเท่าไหร่ แล้วหกคูณสามเป็นสิบแปดสิบแปดนี่คือจำนวนที่มากที่สุดแล้วที่ไปหารสิบแปดและห้าสิบสี่ได้ลงตัว มากกว่านี้ไม่มี แต่น้อยกว่านี้มีไหม มีเช่นอะไรครับสองหารได้ไหมสองก็หารได้สามได้ไหมสามได้หลายตัวหารได้ใช่ไหมครับแต่จำนวนที่มากที่สุดที่เป็นหอรมอคือสิบแปดข้อนี้หอรมอตอบ สิบแปดอ่าไหนใครเข้าใจแล้วยกมือ โอเคนะครับ ถ่ายเอาเพื่อนด้วยอ่าเราจะเข้าใจแล้วคุณครูก็จะให้ทำเลยนะครับ ด้านหลังด้วย
เอาหลังหนาหนาหลัง
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วต่างหากเสร็จแล้วก็พักเพราะมันยาวแล้ว พัก ใช่แล้วเนี่ย
ไม่น้องสังเกตที่ดังดู
ที่ปีดกับมันเข้าละ
ครูคะหนูทายแล้วเด้อ
ปล่อยที่เท่เนี่ย
นี่ครูคนเหรอ
อ่า ได้เท่าไหร่ครับห้าสิบห้าคะแนน วันนี้วันที่เท่าไหร่ ห้า อย่าไปแรงเดี๋ยวโหยแต่งแรงจังเลย ช้าๆเอาถ่ายคุณครู มายืนเข้าแถวตรงนี้ครับมันจะได้เห็นกล้องเออยืนตรงนี้ ครับพี่ คนที่แรกครับคนแรก อาจารย์สอนได้กี่คะแนนครับ ถูกกี่ข้อ ก็ตอนนี้ กำลังตรวจคะแนนนะครับวิชาคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียนเป็นการตรวจ ช่วยกันทำในกระดาน แล้วก็เสร็จจากนั้นก็รวมคะแนนนักเรียนก็รวมคะแนนมาคุณครูก็จะกำกับลายเซ็นและเอาคะแนนให้ คะแนนนี้นักเรียนต้องเก็บไว้จนกว่าจะสิ้นปี จนกว่าจะสิ้นภาคเรียนนะครับภาคเรียนนี้ก็คือภาคเรียนที่หนึ่งสิ้นภาคเรียนที่หนึ่งแล้วนักเรียนก็จะ รวบรวมคะแนนนับคะแนนทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเป็นคะแนนรวมและนำมาส่งคุณครูคุณครูก็จะตัดคะแนนที่ได้มานั้นตามหลักเกณฑ์นะครับว่าควรจะได้เท่าไหร่นะครับซึ่งคะแนนนี้ก็จะตัดเป็นคะแนนเก็บก็คงจะเก็บยี่สิบคะแนนนะครับใครได้คะแนนเยอะก็มีสิทธิ์ที่จะได้คะแนนเต็มยี่สิบคะแนนครับ โอเค
จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะและมีตัวประกอบจำนวนสองตัวจงจำเอาไว้หนึ่งนั่นไงและตัวมันเอง หนูหนูหนูจงจำให้ดี มีตัวประกอบสองตัว หนูหนูหนูจงจำให้ดี ที่ครูสอนไว้ ขอบคุณค่ะโอ้ย จำนวนเฉพาะมีตัวประกอบจำนวนสองตัว จงจำเอาไว้ หนึ่งไงและตัวมันเอง หนูหนูหนูจงจำให้ดี มีตัวประกอบสองตัว หนูหนูหนูจงจำให้ดี ที่ครูสอนไว้ จำนวนเฉพา จำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะนั้นมีตัวประกอบจำนวนสองตัว จงจำเอาไว้หนึ่งในในตัวมันเอง